สวัสดีครับทุกคน พาทุกคนมาทำเมล่อนให้ลูกใหญ่ง่ายนิดเดียวครับนี่ฮะ ช่วงที่จังหวะที่เราจะไว้ลูกเมไว้ลูกเมล่อนเราเลือกแล้วนะครับเลือกแล้วว่าลูกเนี้ยเราต้องการตรงเนี้ยเราจะเอาลูกนี้ไว้ มันก็จะมีช่วงที่ว่ามันดกมากของผมมันดกมากทุกคน มันก็จะออกผมก็จะมาตัดออกครับทุกคน ตัดตั้งแต่ลูกข้างนี้ครับ นี่ฮะ ตัดออกครับ ตัดนี่ฮะ แล้วก็ตัดลูกตัดเขาออกหมดเลยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่เรา เนี่ยแล้วก็ตัดอีกฮะ มันติดลูกมันก็ติดลูกนะ แขนงตรงนี้มันน่าจะติดหมดทุกแขนงเลย ที่ติดกับกับแขนงที่เราเลือกแต่เราเลือกแขนงแขนงนี้ไว้ฮะ เนี่ย เราก็ตัดออกมาครับเพื่อว่าเราจะ ให้ ลูกนี้ที่เราต้องการเนี่ยใหญ่ไวๆนะครับผม ทุกคนก็เป็นประมาณนี้ครับผมแชร์คลิปสั้นๆครับ การทำเมล่อนให้ลูกใหญ่นี่คือลูกที่ เราทำก่อนหน้านี้เถานี้นะ เราทำก่อนที่เราทำคลิปให้ดู นี่คือที่เราตัดไปฮะเห็นไหมนี่เราตัดไปข้อนี่ลูกนะลูกมันมันติดหลายข้อฮะข้อนี้เราเอาไว้ลูกครับเราไว้ท่านี้ฮะ ข้อที่เราไม่เอาลูกเราก็ตัดเลยฮะเงี้ยตัดออกตัดลูกออก แล้วก็ตัดลูกออก มันจะติดหลายข้อแล้วเราก็ตัด ตัดออกเนี่ย ก็จะทำให้ลูกเขาเบ่งออกมาไวมากประมาณนี้ฮะเนี่ย ทำให้เมล่อนลูกใหญ่ง่ายนิดเดียวครับทุกคน คือตัด แต่งลูกที่ ไม่เอาออกเลยหลังจากลูกที่เราเลือกแล้ว เราเลือกที่เราต้องการแล้วครับผมประมาณนี้ครับ ไม่เข้าใจอะไรถามได้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ